อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ อ๋อหล่นอ๋อตอนแรกป้านาถว่าโอ้จะคุ้มค่าส่งไหมเนาะยังนึกในใจนะนึกในใจเห็นตอนแรกยังไม่ได้ดูอันนี้ยังนึกในใจโอ้เขาส่งมาจะคุ้มค่าส่งไหมเนาะแต่อ่ะเหรียญนี้ได้แล้วค่าส่ง เหรียญนี้100 บาทค่ะ เหรียญ10 บาทเล็กเนาะ10 บาทรัชดา100ถึง120 บาทเดี๋ยวเหรียญนี้ดูเข้ามามีน้อยอ่ะเดี๋ยวไม่คุ้มค่าส่งเดี๋ยวไปให้120แล้วกันเนาะเหรียญนี้เหรียญเดียวเนี่ยไปแล้ว120เหรียญองค์โอ้โหองค์ทีอยากจะให้สัก20 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึก1 บาทวาระและ1 บาท ตาแผ่นดินหมุนเวียนอันนี้นะคะหมุนเวียนรับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะที่ระลึกแบบนี้นะคะ4 บาท ที่ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้นะคะ4 บาทจะได้แยกถูกเนาะอันนี้ค่ะ4 บาท คาดว่า เก็บมาหมดแหละนะที่เขาสะสมไว้อันนี้เหรียญละ20 บาทค่ะเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะโปรยข้าวอันนี้แยกให้ค่ะ20 บาท ป้านาถแยกค่ะจะไม่รวมนะคะจะไม่เหมารวมจะไม่คิดว่าอุ้ยเอามาเนี่ยคละกันไปเลยราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยไม่นะคะป้านาถจะให้ที่ราคาที่เป็นจริงที่สุดราคาอันไหนรับซื้อเท่าไหร่ ค่ะตามที่ป้านาถลงคลิปไว้อะค่ะป้านาถจะให้ราคาตามนั้นเลยแล้วถ้าปนมาอย่างเงี้ยถ้าบางทีปนมาเยอะๆป้านาถก็จะแยกให้ค่ะแยกทำรายการแยกให้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ชุดนี้นะคะชุดที่อยู่ในมือป้านาถก็คือ1 บาทหมุนเวียน2505อันนี้รับซื้อเหรียญละ4 บาท1 บาทที่ระลึกอันนี้ แรกนาขวัญเนาะค่ะก็รับซื้อ4 บาทสถาปนาพระบรม4 บาท สมเด็จย่า4 บาทค่ะเนี่ยค่ะเหรียญ1 บาทที่ระลึกแต่1 บาทที่ระลึกที่เป็นตัวติดผลิตน้อยไว้นั่นให้ราคา20 บาทนะคะเนี่ยค่ะอย่างโปรยข้าวเงี้ยให้20 บาท20 บาทก็จะมีเสด็จนิวัตโปรยข้าว WHO นะคะ3 เหรียญนั่นคือ ให้เหรียญละ10 บาท ไอเหรียญละ20 บาทขออภัยเหรียญละ20 บาท3 รอบค่ะเหรียญละ10 บาท เหรียญ WHO มีคนถามป้านาถว่าที่ป้านาถทำคลิป เหรียญ WHO กับเหรียญเสด็จนิวัตเขาบอกเขางง โอเคนะคะป้านาถก็จะมาชี้แจงรายละเอียดให้ชัดๆคือ WHO เป็นเหรียญผลิตน้อยหายากจำนวนผลิตเขาเพียง1 ล้านเหรียญนะคะ WHO จบเนาะผลิต1 ล้านเหรียญ WHO ผลิตน้อยหายากของเหรียญ1 บาทนะคะส่วนเหรียญเสด็จนิวัตพระนครจำนวนผลิตนะคะ4 ล้านเหรียญแต่เขาเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเป็นเหรียญที่มีกระแสได้รับความนิยม เพราะฉะนั้นเหรียญที่ทุกเหรียญที่มีกระแสความนิยมราคาจึงสูงค่ะ คือเอาพูดง่ายๆเลยจบสั้นๆ เสด็จนิวัตรพระนครเป็นเหรียญยอดนิยม WHO เป็นเหรียญหายากค่ะ ตามนี้เลยง่ายๆ ง่ายๆ และก็ได้ใจความนะคะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทเท่ากัน เสด็จนิวัตรพระนครและ WHO โปรยข้าวเนี่ยค่ะ ครุฑเนี่ยก็20 บาท